Welcome for you Air Animal Battle Simulator วันนี้จะมารีวิวเมกาโลดอนซึ่งราคามา เยอะกว่าใครเลย แต่อย่าว่าตัวโคตรอ้วนเลยนะ อย่านั้นมันโหดมากๆ แทบจะสามารถ ฆ่าตัวละครราคาเยอะกว่ามันได้แล้วมันปะทะกับ นี่โมซซอลูกน้องของมัน ตอนที่เคยเป็นแม่ทัพมาก่อนแต่ตอนนี้กลายเป็นแม่ทัพแล้วโว้ มันกระโดดกินอย่างดุเดือดแล้วครับโว้มันมีลิ้นโว้มันหนามอะไรวะนั่นน่ะ โคตรเท่ว้าแมงกระโดดอนเบิกแม่ซื้อดูแล้วนี่โมซซอไม่เป็นไรจะมันอ้วนแล้วก็จะกัดง่ายแต่ว่า อ้วนแล้วมันก็จะกัดง่ายหรือแต่การมันเลิกเถียงสบายใจเถอะอย่าหวังว่าจะชนะเลยเจ้าโมซอ จะฆ่าแกให้ได้ไม่ว่าจะเม็ดไหนเม็ดหนึ่งจะฆ่าแก ให้ตูดลายแล้วฉันจะให้แกไปเป็นน้ำหนองเลย เฮือ พอที่ถ้าจะแก้ทางตัวนี้ได้ก็จะมีแค่สเกิร์ตกับกากรนี่แหละ ว่าไงโว้ฉลามติดแล้วครับแต่ไม่เป็นไรเพราะมันอ้วนมันก็เลยไม่ตายอย่างไงได้แล้วว้าสเกิร์ตตูบิน เฮือโหสเกิร์ตตูมันรองรับการตบที่สูงอยู่นะแต่ เออตัวว้ามันพาบินอีกแล้วว่านั่นน่ะว้า เกิดจะบอกว่านี่ค่ะตูเธอ ยำยำยำ ยำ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 โว้ ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า สเกิร์ตคือตายเรียบร้อย แต่ว่าถ้าแบบมาหลายตัวนี่ก็น่าจะ ชนะนะและตัวละครที่ราคาใกล้เคียง อย่างเผ่าแฟนตาซีอย่างไฮด้าเนี่ยไม่รู้ไฮด้าจะฆ่าได้ไหม ใช่มาดูซิว่าราคา250จะเป็นยังไงโว้แต่ไฮด้ามันเป็น กรากตรงที่สุดที่เดียวก็กรากเดี๋ยวตอนนี้ว่ายังไง ยายโอเคขอตัดโอเคไฮด้าเผื่อก็มาสิครับผม ไม่เคยกลัวอะไรครับมาดิครับมาดิครับ สวัสดีครับโอ้โหสเกิร์ต โอ้โหไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยตัวอะไรครับนี่ เนี่ยโอ้โหเนี่ยมันตัวอะไรครับไอ้เจ้าเมกาโลดอนได้มาจาก Battle Pass แต่คนอาจจะเหมือนเผ่าอควาติกที่ Battle Pass หายไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ดี ไอ้เหรอทุกคน มันก็คือไอ้นั่นไงแต่ตอนนี้ว่ายังไงโอ้โหไอ้ได้ กลายเป็นคอบิดบ้าน แล้วครับแล้วตอนนี้โอ้แม่งตายไปแล้วไอ้ดาตูโอ้ย เพื่อเรียบร้อยไฮด้าตูกลายเป็นซากแต่ที่นี่สนุกป่ะรถถังก็มีผีเป็ดก็มีแต่ปลาโอ้โหเฮ้ยยกแบบนั้นไฮด้าตูตายแน่นอนแล้วก็เรียบร้อยไฮด้าตูตาย โคตรเท่เลยอะ เมกาโลดอนแกอวดรวยไหมไม่ครับแล้ว เดี๋ยวแกเคยกินไข่ไหมเคยครับแล้วตอนนี้ แล้วมันเป็น unit ตัวหนึ่งที่เป็นปลานั่นเองซึ่ง เกิดว่าตัวละคร เอามาสบะแล้วรอให้มันปะทะกับกากอยซิเมื่อกี้ยังไม่ได้รอนี่รอกับไฮด้าแล้วว่าอะไรไงว้า ห่างกันไม่กี่บาทแต่กากอยไม่รองรับการตกที่สูงครับพี่น้อง น้อง โหภัยพิบัติของมันก็ คือการตายแล้วโดนเมกาโลดอนลุงกระซวก ใส่ตาแล้วเอากากอยกากอยกากอยว่าอะไรไงว้าเอากากอยกูตาย เอ้ากากอยตายจริงเอ้ย อ๋อกากอยไม่รอรับการตกที่สุดแล้วทำไมตามันตาแล้ว มันหายว่านั่นน่ะ หายว่านั่นน่ะแล้วเห็นไหมปากกากอยมัน ไม่อ้าปากอ่ะคือตอนที่ไป ทำศึกครั้งที่แล้วเนี่ยก็เห็นมันอ้าปากอยู่นะ ลอยมากับตีแก๊งโมเดิร์นแมมมอ แก๊งโมเดิร์นแมมมอ หนึ่งที่ผมก็งงว่าทำไมมัน เดี๋ยวแบบเป็น unit อีกตัวหนึ่งที่ผมก็งงว่าราคาแค่นี้ค่ามันเอา แม่งค่ามันคือได้เฉยเลยค่ะไม่เชื่อใครดูนะ ว้าวมังเกือแบบนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โว้มันคือตัวบอก ดูบอกคาร์ดเถอะโว้ แม่งราคาเท่านี้แต่เอาเก่าเลยนะจ๊ะโห เพราะจริงมันราคาควร300นะเพราะมันค่ามันคือได้แล้วเอา ทำอะไรมันเนี่ย เมกาโลดอนตูตาแล้วมันเอา แต่ว่ามันก็มีโอกาสนะน่าจะใช่ ใช่มันก็แล้วแต่โชคชะตา โอกาเลยปะทะกับนี่ แก๊งลูก GM นี่ไอพวกแก๊งลูก แก๊งไดโนเสาร์โว้ที่กินลูก GM เป็นตัวแรกเลยโว้ เดี๋ยวบอกจะกัดลิ้นมันให้มันตายแล้วตอนนี้โห ตอนนี้คอยาวกูจะโดนล่าหรือเปล่าครับแล้วตอนนี้ลูก GM เมื่อกี้ อยากจะโอ้ โดน แล้วว่ายังไงโอ้กินหลังทีเล็กยำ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 ทีเล็กมันอร่อยกว่าเว้ยคอยาวอะไรวะนั่นน่ะกินแต่พืชมันไขมันก็ไม่มีอะไรฉันก็แค่ข้าม ไอเต้าคอยาวนะทิ้งเฉยๆแล้วตอน นี้ว่ายังไงล่ะเจ้าทีเล็กคือแล้วว่ายังไงคอยาวคือ ยาค่ะไม่ใช่คุณภาพไรเท่าคอยาวจ้ะ ไม่ว่าเจ้าจะใช้ทีเล็กมาช่วยก็ตามแกมันก็ แค่ไดโนเสาร์ที่ไร้ไขมันเฉยๆไม่เหมือนทีเล็กที่มันไขมันโคตรพ่อโคตรแม่เยอะแล้วแก ล่ะไดโนเสาร์กินพืชไม่มีไขมัน ตัวก็ตัวก็ดูอ้วนแล้วว่ายังไงล่ะ ว่ายังไงล่ะไอ้ คอยาวแล้วตอนนี้ว่ายังไง โอเค เอาแบ็คกูตายเรียบร้อย จะโอเคครับ ยังไม่จบหรอกเมกาโลดอนเพราะว่าฉันก็ยังมีนี่ลูกน้องมันดุมกระทากแกแล้วให้เกลือของแกกลายเป็นซากแล้วแกก็จะว่ายังไงล่ะชิวชิว ชิวชิวอ่ะชิวชิวบ้านแกสิว่า เฮ้ยไม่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 ฉันต้องไป ประเทศจำได้ว่าฉันเป็นฉลามที่กลา เฮ้ยมันก็เหมือนกันแล้วเว้ย อันนี้ฉันจะเอาฉลาม ซอมบี้เหมือนฉันมา ช่วยด้วยคือนี่ยังไงล่ะ แกจะว่ายังไงโว้ เอามาดิครับมาดิครับมึงมาดิครับมึงฉลามอะไรวะยำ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  ยำยำยำมึงก็ทักทีเดียวก็ตายแล้วยำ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  ยำยำยำโว้ยำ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  เฮียเตอร์หัวหน้าครับไม่สั่งขายผมเลยเหรอครับเอ้ยไม่ ไม่จะไม่ทำให้ประเทศชาติไม่ไม่ไม่จะทำให้ประเทศชาติฉลามจงเจริญไม่ไม่ไม่ ไม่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  ไม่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  ตูตูซ้ายไปอ่ะ ตูตาย โคตรกากเลยเหลือ เรียบร้อย เสียดายทำไมทุกอย่าง มันเสียดายชิบเป๋เลย เสียงใครวะนั่น แกไม่ควรจะตายยังไง ยังไม่สักสีนะ ว่ายังไงนะฮะเดี๋ยว ฉันอยู่ได้ละแกเพื่อนฮะปีเตอร์นั่นแกเหรอ นั่นแกเหรอ ใช่ ฉันมาช่วยแกจ้ะ ขอบคุณนะฮะมันมีเพิ่มอีกเหรอ แต่ฉันไม่ได้มาธรรมดานะ เพราะว่าฉัน ไม่ได้มีแค่ปลาฉลามเพราะฉันก็ยังมี นี่วาดออกกาพวกแกหลบตายยัง ใช่พวกผู้สอ ไม่ฉันต้องไปทำให้เสือกลอยมันแบบแน่ไม่ ไม่หมดซะ ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ตายเรียบร้อยยิมกระทืบมันลุมกระทืบลุมกระทืบลิมยิมยิน กินพวกมันเร็วพวกเราอย่าไปแพ้มันลันก็ไม่ได้แค่แบบ สัตว์ธรรมดาถ้าเราชนะได้แล้วเรามีศักดิ์ศรีแต่ว่าทำไมพวกมันมีเยอะขนาดแล้วแล้วตอนนี้ว่ายังไงโมซซัวก็บอกว่ามันคืออะไรไม่รู้อชิบป่ายเลยคือ เด็กกระป๋องอย่างฉันจะฆ่าฉันได้ไงจะฆ่าได้ไงเฮ้ยช่วยกันด้วยเพื่อนไปเพื่อนจะขอเสียสละเอื้อตัวตายเฮ้ยเพื่อนแกทำอะไรเพื่อนฉันมาดิ นี่ตายไปซะพวกกระจอกแกทำอะไรเพื่อนฉันเมื่อกี้ กี้ทำอะไรเหรอ ทำอะไรทำอะไรเหรอก็ฆ่าเพื่อนฉันไง ไงเฮ้ยช่วยฉันเอ้ยจัดการเราพวกเราเร็วจัดการพวกมันฆ่าหัวหน้าฆ่าเพื่อนหัวเรา ลุมกระทืบมาเร็ว ลุมกระทืบ มันแล้วพวกมันก็กลายเป็นซากแล้วตอนนี้เอาแล้วทำไมทางนู้นมันมา วันนั่นน่ะโอ้ยอยากเก๋าเหรอมาดิแกฆ่าเพื่อนฉันเมื่อกี้แกต้องตายเหมือนเพื่อนฉันแล้วแกก็ต้องอนาถเหมือนเพื่อนฉันแล้วแกจะว่ายังไงล่ะเจ้า นี่ไอ้เจ้าฉลาดไอ้เจ้า โมซาซอรัสแกตายแน่นอน
ไม่น่าเลยตือ
มันคือ skin ฉลามที่โคตรเท่ที่สุดแล้ว เห็นไหมโคตรเท่เลยหน้าตาอย่างกับซอมบี้เลยแต่
ว่า ขอบอกความจริงให้ก็ได้นะไอ้ตัวนี้มันแพ้ skin ธรรมดาเท่านั้นกูคงไม่เอามาลองหรอกเก็บไว้เป็นความลับก็ตาม ผลแรกอย่างมันเป็นตัวเดียวภายในเกม ที่แบบ ที่พลิ้วกว่าใครเลยครับทุกคนแล้วตอนนี้
ฆ่ามังกืออีกเมื่อกี้ทำอะไรเพื่อนฉันมันอ้วนแต่ตอนนี้ฉันเริ่มผอมขึ้นแล้วฉะนั้นแกก็ต้องตายใส่
มังกือเฮ้ฆ่าตัวได้ไงล่ะ
ก็ฆ่ามันแกยังไงล่ะ
ก็ฉันมีลำเสียงแกมันเป็นแค่ฉลามแกจะฆ่าฉันยังไง เลยละฉลามอ้วน
ว่าฉันอีกว่าเหมือนเพื่อนฉันอีกแล้วเหรอแกก็ตายเพื่อไปนะเรื่องเราลุกกระทืบมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่
เอาทำไมไม่เหมือนที่เตรียมมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย
ง่ายเบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อไล่แดกหนีไล่แดกปลา เล่นไว้ดีกว่า ไว้ดีกว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทิ้งท้ายโดยการให้ฉลามแสนเบื่อตัวนี้กินอาหารอันโอชะให้อร่อยซะ เฮ้ย
เรียบร้อย
เก่า ไม้หมดซะ
อร่อย นี่อร่อยครับ thank you ยำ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 สดโอเคยำยำยำ กินมัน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 โดยการใช้สว่าน ใช้สว่านว่าดีกว่าเรียบร้อย แล้ว เดี๋ยวกินปลาแล้วล่ะสินะ กินปลายำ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  กินปลายำยำยำกินปลายำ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  กินเนี่ยสบายสบาย สบายสบายยำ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  ยำยำ ว่าไงมาสิแต่ตอนนี้ยำยำยำ มาเลยปลาตัวสุดท้ายยำยำยำอร่อยชิบหายไปฆ่าตัวตายกันได้
บาย